นี่ครับก่อนส่งลูกค้าครับเทสระบบทุกอย่างครับน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนครับ บริการจัดส่งครับฟรีครับโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับเล็กๆน้อยๆครับ เก็บงานได้หมดนะครับสีสันนะครับ ครับ ครับ เดิมล้างครับ พร้อมจัดส่งนะครับอันนี้ขอบคุณลูกค้าจากตุลัดนะครับ ไว้วางใจร้านจรัญรุ่งเรืองสองพันสิบห้านะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับคันนี้จะเป็นรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นนะครับยี่สิบเอ็ดแรงเครื่องยนต์สามสูบพวงมาลัย power นะครับยุบกระทะให้เหลือหนึ่งเมตรสิบเซนนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเพื่อเข้าร่องอ้อยนะครับ นี่ครับ ตรงรุ่นนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับขอบคุณครับ